ที่สนามโรงเรียนกุลดิศวิทยานุสรณ์ อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ ดร.บัณฑิต ครุฑางคะ ผู้รับใบอนุญาตและผู้จัดการโรงเรียนกุลดิศวิทยานุสรณ์ เป็นประธานกล่าวพร้อมลั่นฆ้องเปิดงานกีฬาสีภายใน โรงเรียนกุลดิศวิทยานุสรณ์หนองไผ่ ภายใต้ชื่อชัยพฤกษ์เกมครั้งที่ สิบหก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนางวรรณวิมล ครุฑางคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนกุลดิศวิทยานุสรณ์หนองไผ่กล่าวรายงาน พร้อมด้วยคณะกรรมการจัดการแข่งขัน คณะครู และผู้ปกครองนักเรียนเข้าร่วม ทั้งนี้นางวรรณวิมล ครุฑางคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนกุลดิศ กล่าวว่าโรงเรียนกุลดิศวิทยานุสรณ์หนองไผ่ ได้ตระหนักในหน้าที่และความรับผิดชอบในการจัดการศึกษาที่มีคุณภาพให้กับเยาวชน จึงได้มีการพัฒนาโรงเรียนทุกด้านอย่างต่อเนื่อง สำหรับงานด้านกิจกรรม มุ่งใช้กิจกรรมหลากหลาย ในการพัฒนาบุคลิกภาพและลักษณะนิสัย ตลอดจนศักยภาพด้านต่างๆ เพื่อให้ผู้เรียนเป็นบุคคลที่มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามมาตรฐานการศึกษาชาติ คือเป็นคนเก่ง คนดีและมีความสุข สำหรับการจัดการแข่งขันกีฬาชัยพฤกษ์เกม นับเป็นกิจกรรมที่มีความสำคัญต่อการพัฒนานักเรียนในทุกระดับชั้น เป็นการส่งเสริมให้นักเรียนเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม ปฏิบัติตนตามระบอบประชาธิปไตย มีจิตสำนึกที่ดี เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม กล้าพูด กล้าคิด และกล้าแสดงออกในทางที่เหมาะสม ทั้งยังเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียน มีความรักความสามัคคีในหมู่คณะ รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย อันจะส่งผลให้นักเรียนมีสุขภาพกายที่แข็งแรง มีสุขภาพจิตที่แจ่มใส ซึ่งถือเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้นักเรียนสามารถดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข โดยได้มีการจัดการแข่งขันแบ่งออกเป็นสี่สี ประกอบด้วย สีเหลือง สีเขียว สีแดง และสีฟ้า โดยในแต่ละสีจะเลือกผู้ที่มีลักษณะเป็นผู้นำเป็นกัปตันสีและกรรมการสี เพื่อทำหน้าที่ดำเนินงานด้านต่างๆภายในสีของตน ให้เป็นไปตามแผนงานที่วางไว้ โดยมีคณะครูเป็นกรรมการที่ปรึกษา ทั้งนี้ก่อนเริ่มการแข่งขันกีฬาได้มีการแสดงลีลาเต้นประกอบเพลง Kiss Me Kiss Me ตั้งแต่ชั้นป สี่ ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม และการโชว์นำเชียร์ของแต่ละสี สร้างความสนุกสนานให้กับผู้เข้าชม ภายใต้การกำกับดูแลของมิสกุรณิต คุทางคะ ผู้จัดการโรงเรียนกุลดิศวิทยานุสรณ์หนองไผ่
มาแล้วเริ่มเชียร์ได้ เลยมาแล้ว เชียร์เลยนะครับเชียร์เลย บอกแล้วออมแรงไว้ด้วยนะครับวิ่งคนละสองรอบนะครับเด็กๆวิ่ง อ่า หมดแรงขา ไปเรื่อยๆนะครับ ตามด้วยสี เหลืองตามด้วยสีฟ้าตามด้วยสีเขียว
สีแดง แดงแดงแดง แดง สีเขียวไม่ยอมนะคะไม่ยอมไม่ยอม ไม่ยอมไม่ยอม ไม่ยอม
โอ้ ไปไปแล้วไปไปเลยลูก โอ้โห อะไรกันเนี่ยจับได้
แล้วนะคะมาเลยกล้วยหอมนะคะหัวแป้ง
มา
กล้วยไหม
ได้แล้วนะหมดนะครับกินให้หมด
โอเคช้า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 
ไอ้
ไม่ต้องรีบครับ
อ่าเราได้ดูนะครับ
ไม่ต้องรีบได้ค่ะ
ได้ครับได้ได้ได้ไปกินนมก่อนก็ได้นะครับ
มาเลยค่ะ สีเหลืองอะไรยัง
บอกว่า
แวะมากินกล้วยนะคะไม่ต้องรีบนะลูกไม่ต้องรีบเขายังไม่ได้กินเค้กนะ
เอาเพิ่มอีกไหม
มากันไปมานะคะระหว่างสีฟ้ากับสีเขียวจ้องตากันนะปล่อยให้เขากิน ไม่ต้องกดดันไม่ต้องกดดันโอ้โหอร่อยไหมลูก เอ๊ะเปรี้ยวรสอะไรเนี่ยลูกอันนี้เปรี้ยว
สีแดงนะครับมาดูนะครับสวยด้วยไหม
อันนี้มันเปรี้ยวรสอะไรลูกเอาละเอาละ เอาละ เอาละให้ให้ละให้ละ ทำขนาดนี้แล้วนะคะโอ้โหเก่งมากสุดยอด แม่แน่นอนจริงๆ
ตามเลยกรรมการตามเลย
เอากันไม่เจอแล้วนะเป่านะคะเป่ากิน น่ากลัวมาก
แล้วแต่
สั้นก็เอาไม่อยู่แล้วนะคะสีนี้น่ากลัว
สีฟ้า
นะคะ
ลบออกเลยครับกองเชียร์ลบออกนะครับไม่
โอ้ยไม่ปวดหัว
นะครับลบออกเลยนะครับ
โอ้โหโอ้ยตายยังไงกายกดแล้วไม่
พี่ไม่ช่วยพี่ไม่ช่วยพี่ไม่ช่วย
ไม่กินกล้วยพอ
จับไปตรงนั้นนะครับพี่ไม่จับนะครับพี่ไม่จับนะครับ
โอ้ ย พี่ห้ามจับนะ
พี่เลี้ยงไม่จับครับพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงไม่
คอนะคะกินกล้วยยังไม่กินถั่วต่ออีกนะคะ
สีเขียวหลบเลยนะครับสีเขียวหลบเลยสีเขียว
ไปกิน ไปกินนมก่อนได้นะ ไปกินนมก่อนได้นะลูกนะโอ้โห ไอ้ที่ตกที่พื้นเนี่ย เอาละกินซาลาเปากายบอกว่าไม่ไหวกับถั่วลิสงเว้ย ไอ้ก่อนหน้านั้นกินก่อนได้นะลูก
ได้
ออสการ์
ไม่ไหวก็กินนมก่อนได้นะครับ
ออสการ์ได้ไหมลูกได้ไหมลูกเออออสการ์ใจเพึ่งรีบนั่งเฉยๆก่อนอย่าเพิ่งรีบเป่ากายเป็นปอบไปแล้วนะ เป่าโอ้โห โอ้โหนี่คือรายการแข่งขันที่เด็กๆรอคอยนะ โอ้โห เราไม่ได้ abuse นักเล็กๆนะคะโอ้เอาละ
มาแล้ว
ยังไงลูกไปเอาเอาเลย
ไปต่อ
เป่าเป่าอย่าเป่าอย่ารีบเป่าอย่ารีบเป่าอย่ารีบเอาเท่าที่ได้เป่าเป่าสีเหลืองมาแรงนะคะ ตอนนี้ เอาแล้วสีฟ้าก็มานะคะได้ไหมคะได้ไหมคะสีเหลืองได้ไหมคะต้องเป่าถึงจุดจุดไหนคะเนี่ย
แต่ครับ
ว้าย จุดจุดไหนแค่นี้ก็พอแล้วไหมพอได้ไหมพอก่อนได้ไหมพอแล้ว โอ้ยพอแล้ว โอ้ไปเลยลูกไปโอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้น
กองเชียร์หลบเลยนะครับกองเชียร์หลบออกข้างๆเลยนะครับ
สีฟ้าสีฟ้าเอายังไงโอ้โหสีเหลืองชนะไปเลยนักเรียนนิดหนึ่งรอกันลูกนะเดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันกายไม่ได้ ลูกโป่งม่วงเป่าต่อ อะไรกันเนี่ยว้าวสีฟ้าเอาของกายก่อนไหมเอาของกายก่อนเอาของกายก่อนเอามาแล้วอ่าโอเค เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาโอเค โอเคที่สองนะคะสีฟ้า ไม่ได้ค่ะ
อ่าไม่รู้ความ
จะช่วยอะไรหรือเปล่า ไม่สนละค่ะความรอ
อ้าวดูดู
นี่โอ้โหโอ้ยโจ๊กเอากินให้หมดนะเอาหัวโจ๊กโอ้โห
เป็นไงใคร
ปอกก่อนนะครับปอกก่อนสีฟ้านะคะกินเหมือนไม่เคยกินอะไรมาก่อนนะคะในชีวิตนี้
บอกว่าไม่กินอะไรมาก่อน
ไหมเอาข้าวเหนียวกับกะทิได้ไหมลูก
อ้าวมาแล้ว
กินซาลาเปาแล้วนะ
สีเหลืองบอกว่าผมไปเรื่อยๆครับ
โอ้โหเอามาต่อนะคะมันนะคะขอมันชิ้นใหม่ให้กับฟ้าค่ะฟาดมากินน้ำก่อนได้นะคะมาเตอร์หยิบให้ฟาดเลยนะคะฟาดกินมันหรือจะกินน้ำหรือจะกินถั่วนะคะโอ้โหจังหวะกินน้ำนะคะน้ำมันเยอะเกินไปไหมขอสักครึ่งเดียวได้ไหมคะเนี่ยน้ำเปล่าเนี่ย
อ่าได้ครับได้
ได้ไหมคะขอน้ำแค่ครึ่งเดียวก็พอนะคะ อืมเขาไปต่อลูกโป่งแล้วเว้ยยังยืนเต้นอยู่เลย มันมีอีกด่านหนึ่ง มีน้ำด้วยนะเอาเถอะฟาด เหงือกแล้วนะคะกินมันติดเหงือกแล้วนะคะสีเหลืองนะคะนี่หัวตรงปากให้แตกเลยไหมกลัวลูกโป่ง โอ้ยสีแดงลูกโป่งแตกแล้วนะคะไม่ได้กดดันเขาเวลาเชียร์นะ สีเหลืองไปเลยเอาละค่ะเหลือแค่สีเขียวกับสีฟ้านะคะแค่สองสีไม่ต้องรีบนะลูกนะไม่ต้องรีบนะลูกนะเดี๋ยวมะม่วงสุกจะออกมาในลูกโป่งนะคะไม่ต้องรีบนะคะ ไม่รู้มะม่วงหรือว่ามันอะไรจะออกก่อนนะคะเตรียมทิชชู่ให้น้องเลยนะคะ น้องที่เข้าแล้วเตรียมทิชชู่ให้น้องเลยโอ้ย เอ้ย ไม่รอเลยเอ้ยลูกโป่งก็ไม่แตก เลย ไม่แตกสักทีนะคะ เอาละค่ะฟาดไม่ต้องรีบแล้วค่ะคนสุดท้ายไม่มีอะไรกดดันทั้งสิ้นเอาข้าวเหนียวกับกะทิด้วยนะคะ ดูแล้วก็แข็ง
อ่าคณะกรรมการการเลย เริ่มแล้วช่วงชั้นที่สามนะครับโอ้โห มาไม่แพ้กันเหมือนกันไม่แพ้เหมือนกันสำหรับสำหรับสีเขียวสีเขียวนำมาโอ้โหสีเขียวสีเขียวใช้มือไม่ใช้บอกว่ามือไม่ถนัดมือไม่ถนัดถนัดมือโอ้ยโอ้ยโอ้ยสีแดงสีแดงว่าไงสีเขียวสีเขียวสีเหลืองสีฟ้าสีฟ้ายังดำน้ำอยู่เลยสีฟ้ายังดำน้ำอยู่เลยฟ้าไปก่อนเลยอยู่ไม่ดีฟ้าอยู่ไม่ดี
เชียร์ เชียร์ หาไม่เจอ
อ้าวยังไม่ออก
โอ้ย
โอ้ย
ไอ้ตายไปไหนเนาะไม่เจอสักที
เอาละเอาละ
เจอหน่อยเอ้าเจอหน่อยเอ้า
อ้าวสีลายยังไงมามา
มานะคะ ได้แล้วแล้วนะคะเจอ
มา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 ยังไงโอ้ สีเหลืองสีเหลืองยังไงสีเหลืองยังไงพริกไทยพริกไทยพริกไทยให้หมดหมดให้หมด อืมสีเหลือง
โอ้
อ้าวมา
ยน้องเป็นผู้หญิงเนาะ
มามะม่วงสุดท้ายสุดท้ายโลละสามสิบบาทนี่มะม่วงเนี่ย
โอ้ยไปเลยสุดตาแดงใจเย็นใจเย็น
โอ้ สีแดงสีเขียวสีเขียวยังไงกินยังไงกินยังไงบอกเองบอกเองผมกินไม่ได้ขอบอย่างนั้นเนี่ย
ใจเย็นเย็นลูก สุดยอดเลยนะคะกุลสตรีมสามของเรานะคะ
อ๋อสามนะครับรายการนี้เป็นรายการขอนะครับขอแข่ง
ไปกินน้ำก่อนไปกินน้ำก่อน
บอกว่าไม่ได้แข่งคือไม่ยอม ขอแข่งนะครับรายการนี้ขอแข่ง
แล้วนะคะ ใจเย็นๆเพื่อนบอกเดี๋ยวพุ่ง เดี๋ยวพุ่ง สีลายเดินกินซาลาเปาชิวๆนะคะชิวๆค่ะ สีลายบอกไม่ต้องหนูด้วยนะ วันนี้ไม่ต้องดูหนูกิน
เวลากินน้ำมันดูด้วยนะครับสีแดงจะเป็นการน้ำ
ติดคอเล็กน้อยตาของเราหายไปหมดแล้วนะคะมีเพื่อนหญิงของเราเมื่อเช้า เยอะค่ะตอนนี้ เอาละเอาละเอาละติดอยู่ตรงด่านมันหรือเปล่าคะตอนนี้นะคะมองกันอย่างสบายๆนะเดี๋ยวใจเย็นๆแล้วนะ หายใจเข้าหายใจออก
ใจเย็นๆนะฮะ
ใจเย็นๆนะลูก
ไม่ไหวให้หยุดเลยนะครับไม่ไหวให้หยุดเลย
ธรรมดาไม่ต้องรีบนะคะแจงนั่งเอาเสือไหมลูกเอาเสือไหม ขนาดนั้นแล้วก็คงต้องเอาเสือแล้วนะนั่งกินอยู่ตรงนั้นเลยนะลูกนะอ่าแจมเริ่มสงสัยนะคะเมื่อไหร่มันอันนี้มันจะหมดไป เอาไงลูกเอาเสือให้แจมหน่อยนะคะ หรือว่าจะติดอยู่นี่แหละเอาเลยไม่ไป ไม่เอานะคะเอาเข้าคนนะคะอย่าเอานะคะตากันตอนนี้ อันตรายมากเลยนะ
ยืนไกลๆค่ะยืนไกลๆ
โอ้ใส่ลายเอาแล้วค่ะไปเอาธงมาแล้วโอ้ไม่ผิดหวังนะกดดันนะคะไม่ผิดหวังบอกนี่ก็ต้องดูนะคะเดี๋ยวต้องดูหนูมาเรียบร้อยที่หนึ่งจัดไป นะ ฉันจะเอายังไงดี แจมไปเอาธงสีเหลืองมาแล้วนะคะไม่สนใจขาตั้งทั้งสิ้นนะคะ วิ่งมาวิ่งมาอ้าวสีแดงนะคะมาแล้วค่ะสีเขียวนะคะโอ้ยโอ้ยสีแดงสีเขียวสีแดงสีเขียวโอ้ยมาแล้ว
ให้เรียบร้อยนะครับโดยการกำกับดูแลของลุงคำศรีนะครับ